อันต้นยานางก็คุ้มไปเบิดคุ้มมันต้นมักนาวย่าย <laughs> ล่ามไปทั่วงามหลาย <laughs> ยายว่าหอยเดือหน่อย ค่ะอีกอันนึงก็เป็นหอยไล่ๆนะแม่ หอยไล่ๆเนี่ยสิไปหาก็ได้หอย สองหน่วย ก็เรียกว่าหอยยังกระหน่วยน้อยๆนะให้หอยทากบอก บ่แม่นนะ หอยแบบใดหอยน้อยๆบางๆนั่น สะอ่อนหดไปก็มีกำลังใจ เดี๋ยวมื้อนี้ยายก็จะเก็บไปกินอีกดู ที่ยายเอามาซ้ำใส่น้ำใส่หยังนะคะที่แรกเราก็เกิดหากกับยายยายก็ดีใจ ผักกำลังงามพี่น้องกินก็แซ่บแซ่บ มันกรอบดีเนาะ ยายใส่ ยายบ่มี เฮ็ดจังใดเนาะมาคอยจังสิบ่มาสนอยู่สันได้ยายว่า ยายยันมาคอยมาสนอยู่มันของแน่นอนอยู่แล้วมาคอยนั่นเรามักสนโอ้ยโพดแล้วมาคอย ก็ได้ปลูกน้ำก็มากินน้ำ แล้วก็วากไป เออเขาเป็นนอเป็นแนวมันแต่ว่าก็คือสิบ่คือดอกตักตักกะแตนบ่ได้แท้พี่น้องตักกะแตน อย่างเงี้ยมันขึ้นมาย่ามาไต่มือนั่น เป็นยองกับเขียวดีดีมันเป็นยอดหนาๆพี่น้องเอ้ย เหมือนย่ายอย่านั่งย่าย เด้อปิดน้ำเอาห้อนพักแต่อยากงามเพิ่งอยากงามเพิ่งอยากเหี่ยว โอ้ทั้งเสาหดทั้งแรงแต่เราก็แห้งขอบคออยู่ ผักกำลังงามพี่น้องกินก็แซ่บแซ่บ มันกรอบดีเนาะ ยายใส่ ยายบ่มีเอาห้อนผักแต่อยากงามเพิ่งอยากงามเพิ่งอยากเหี่ยว โอ้ทั้งเสาหดทั้งแรงแต่เราก็แห้งขอบคออยู่เออเขาเป็นนอเป็นแนวมันแต่ว่าก็คือสิบ่คือดอกตักตักกะแตนบ่ได้แท้พี่น้องตักกะแตน อย่างเงี้ยมันขึ้นมาย่ามาไต่มือนั่น อันต้นยานางก็คุ้มไปเบิดคุ้มมันต้นมักนาวยาย <laughs> ล่ามไปทั่วงามหลาย สะอ่อนหดไปก็มีกำลังใจ เดี๋ยวมื้อนี้ยายก็จะเก็บไปกินอีกดู ผักกำลังงามพี่น้องกินก็แซ่บแซ่บ มันกรอบดีเนาะ ยายใส่ ยายบ่มี ต้นมะพริกสรุปต้นมะพริกยายหน่อยที่ที่ยายบ่งไว้อือที่ยายเพาะไว้รอบนั้นนะคะ ซื้อมาห่อหนึ่งมะพริกผู้บ่ฮู้ว่าเขาจะมา ยายก็เลยบ่ได้สั่งยายก็เลยใส่แต่ฮอร์โมนค่ะ สะอ่อนหดไปก็มีกำลังใจ เดี๋ยวมื้อนี้ยายก็จะเก็บไปกินอีกดู ต้นมะพริกสรุปต้นมะพริกยายหน่อยที่ที่ยายบ่งไว้เออที่ยายเพาะไว้รอบนั้นนะคะ ซื้อมาห่อหนึ่งมะพริกก่อนไปย่ายหมองไม้เพราะว่าสายยางยายมีอ้อมบ้านนะคะ ค่ะพี่น้องยายหน่อยเรามาหดผัก ผักเราก็กำลังงาม <laughs> เออหอดกับ อันต้นยานางกับคุ้มไปเบิดคุ้มมันต้นมักนาวยาย <laughs> ล่ามไปทั่วงามหลาย อันต้นยานางกับคุ้มไปเบิดคุ้มมันต้นมักนาวยาย <laughs> ล่ามไปทั่วงามหลาย ต้นเราคล้ายๆกันเนาะที่เป็นใบเอ็ด ทรงสีแหลมๆแนงสินะแม่ ยายก็เลยบอกกล้าถอน บัดบาดแล้วมาเบิงบัดรุ่นเรือแหม หอยเดือบ้านเฮาว่าหอยเดือเนาะมีตามภูเขาภูหยังนั่นแหม่ตะวันเป็นหน่วยใหญ่ตามภูอันนี้เป็นหน่วยน้อยๆแหม่หอยเดือน้อยต้นโฮมต้นเง่าไว้ยายยันเราเหี่ยวยายก็เลยเอามาสนไว้ยายบ่ทันละถอนแล้วก็เบิ่งทาเบิ่งหมากแล้วนำว่า บางต้นอาจทางเพื่อมีบุญเนาะ มันเป็นที่เอ่อ เป็นที่ที่มันแดดล่ำไล่อยู่เนาะ บ่ได้แท้บ่แม่นมันน้ำมันร้อนพี่น้องน้ำมันร้อน มามื้อนี้เน่าเบิดเพราะว่าเราฮ้อนมองมองยายเอาเราเก็บไว้ที่แรกยายเพิ่นเอามายายก็เข้าใจว่ามองนี้ที่ยายเอามาซ้ำใส่น้ำใส่หยังนะคะที่แรกเราก็เกิดหากกับยายยายก็ดีใจเลย หอยเดือบ้านเฮาว่าหอยเดือเนาะมีตามภูเขาภูหยังนั่นแหมตะวันเป็นหน่วยใหญ่ตามภูอันนี้เป็นหน่วยน้อยๆแหมหอยเดือน้อยแหม หอยเดือบ้านเฮาว่าหอยเดือเนาะมีตามภูเขาภูหยังนั่นแหมตะวันเป็นหน่วยใหญ่ตามภูอันนี้เป็นหน่วยน้อยๆแหมหอยเดือน้อยเออเอาเป็นนอเป็นแนวมันแต่ว่าก็คือสิบ่คือดอกตักตักกะแตนบ่ได้แท้พี่น้องตักกะแตน เนี่ยมันขึ้นมาย่ามาไต่มือนั่นไปหด <laughs> แต่เราก็กินแซ่บๆได้ละมันกรอบดีนะคะกรอบดีดีใส่ฮอร์โมนไข่แซ่บหลาย แต่ว่ามาคอยจะมากินน้ำโอ้ หดเช้าหดแรงกะเหี่ยวกะหยบแต่คนก็ยังเหี่ยวเนาะ <laughs> มันฮ้อนฮ้อนคักอีหลีฮ้อนคักฮ้อนแน่ เฮ็ดจังใดเนาะมาคอยจังสิบ่มาสนอยู่สันได้ยายว่า ยายยันมาคอยมาสนอยู่มันของแน่นอนอยู่แล้วมาคอยนั่นเรามักสน มามื้อนี้เน่าเบิดเพราะว่าเราฮ้อนมองมองยายเอาเราเก็บไว้ที่แรกยายเพิ่นเอามายายก็เข้าใจว่ามองนี่ก็อ่อนหดไปก็มีกำลังใจ เดี๋ยวมื้อนี้ยายก็จะเก็บไปกินอีกดู นี่ต้นเดียวคอรอค่ะต้นมะพริกยายน้อย ยายสิกินไปใส่ถุงยายกะ ย่านมันตายอีกเพราะว่าไอ้ที่ต้นโฮมต้นเง่าไว้ยายยันเราเหี่ยวยายก็เลยเอามาสนไว้ยายบ่ทันละถอนแล้วก็เบิ่งคาเบิ่งหมากแล้วน้ำว่า บางต้นอาจทางเพื่อมีบุญเนาะแหม หอยเดือบ้านเฮาว่าหอยเดือเนาะมีตามภูเขาภูหยังนั่นแหมแต่วันเป็นหน่วยใหญ่ตามภูอันนี้มันเป็นหน่วยน้อยๆแหมหอยเดือน้อย หดเช้าหดแรงกะเหี่ยวกะหยุบแต่คนก็ยังเหี่ยวเนาะ <laughs> มันฮ้อนฮ้อนคักอีหลีฮ้อนคักฮ้อนแน่ หดเช้าหดแรงกะเหี่ยวกะหยุบแต่คนก็ยังเหี่ยวเนาะ <laughs> มันฮ้อนฮ้อนคักอีหลีฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้ยโพดเหลือมาคอย ก็ได้ปลูกน้ำก็มากินน้ำ แล้วก็วากไป พริกเป็นพริกชี้ฟ้า เป็นพริกเป็นพ่วงนะคะตาม ต้นมะพริกสรุปต้นมะพริกย่ายหน่อยที่ที่ย่ายบ่งไว้ที่ย่ายเพาะไว้รอบนั้นนะคะ ซื้อมาห่อหนึ่งมักปุ๋ยใส่พี่น้องมันหาซื้อบ่ได้เนาะ เมื่อบ้านอยู่กะลืมสั่งให้น้องเอาลงมาให้เป็นน้องที่เขาอยู่ดู ค่ะพี่น้องย่ายหน่อยเรามาหดผัก ผักเราก็กำลังงาม <laughs> เออ หอดกับ ต้นมะพริกสรุปต้นมะพริกย่ายหน่อยที่ที่ย่ายบ่งไว้ที่ย่ายเพาะไว้รอบนั้นนะคะ ซื้อมาห่อหนึ่งมะพริก เป็นยองกับเขียวดีดีมันเป็นยอดหนาๆพี่น้องเอ้ย เหมือนย่ายอย่านั่งย่าย นะปิดน้ำเอาห้อนพักก็อยากงามเพิ่งอยากงามเพิ่งอยากเหี่ยว โอ้ทั้งเจ้าหดทั้งแรงแต่เราก็แห้งขอบคออยู่สะอ่อนหดไปก็มีกำลังใจเดี๋ยวมื้อนี้ยายก็จะเก็บไปกินอีกดู อยู่ตัว แต่ยัง ยังมันขึ้นมาคันมันฝนตกสิก็แตกเงาโลดเด้บ่ธรรมดาเด้ ต้นโฮมต้นเง่าไว้ยายยันเราเหี่ยวยายก็เลยเอามาสนไว้ยายบ่ทันละถอนแล้วก็เบิ่งคาเบิ่งหมากแล้วน้ำว่า บางต้นอาจทางเพื่อมีบุญเนาะ งามงามผักกันหน่อยได้รสเออเอาเป็นนอเป็นแนวมันแต่ว่าก็คือสิบ่คือดอกตักตักกะแตนบ่ได้แท้พี่น้องตักกะแตน อย่างเงี้ยมันขึ้นมาย่ายมาไต่มือนั่น ก่อนสิไปย้ายหมองไม้เพราะว่าสายยางย่ายมีอ้อมบ้านนะคะ ที่ยายเอามาซ้ำใส่น้ำใส่หยังนะคะที่แรกเราก็เกิดหากกับยายยายก็ดีใจเลยผู้บ่ฮู้ว่าเขาจะมา ยายก็เลยบ่ได้สั่ง ยายก็เลยใส่แต่ฮอร์โมนไข่ ค่ะพี่น้องยายหน่อยเรามาหดผัก ผักเราก็กำลังงาม <laughs> เออ ฮ้อนก็ฮ้อนผักก็อยากงามเทิงอยากงามเทิงอยากเหี่ยว โอ้ทั้งเช้าหดทั้งแลงแต่เราก็แห้งขอบคออยู่เป็นอยู่ตัว แต่ยาม ยามมันขึ้นมาคันมันฝนตกสิก็แตกเงาโลดเด้บ่ธรรมดาเด้ ต้นเราคล้ายๆกันเนาะที่เป็นใบเอ็น ทรงสีแหลมๆแนงสินะแม่ ยายก็เลยบ่กล้าถอน บัดบัดแล้วมาเบิงบัดรุ่นเหลือเออเอาเป็นนอเป็นแนวมันแต่ว่าก็คือสิบ่คือดอกตักตักกะแตนบ่ได้แท้พี่น้องตักกะแตน ยามคืนมายายมาไต่